สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้เราจะมาทำการสอนสร้างบ้านหลังนี้เลย ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะทุกคนก็เป็นบ้านที่สามารถอาศัยอยู่ได้ทั่วไป อีกทั้งยังมีความโดดเด่นตรงที่หลังคาเป็นสีแดง ก็ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าบ้านหลังนี้สร้างยังไง โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคน ข้างล่างนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์หลักที่เราจะใช้ในการทำบ้านนั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่มจากใช้มัดบริกนะคะวางเป็นตำแหน่งของเสากันก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้นะคะปึ๊บ1แล้วก็เว้นมา 1 2 3 4 แล้วก็วาง ต่อไปก็เว้น1บล็อก แล้วก็วาง ตรงนี้เว้น2บล็อก แล้วก็วาง ตรงนี้อีก2บล็อกนะคะ แล้วก็วาง อ่ะ ประมาณนี้ ต่อไปตรงนี้ 1 2 3แล้วก็วาง แล้วก็เว้นไปอีก4บล็อก 1 2 3 4 แล้วก็วาง จากนั้นเราก็จะวางให้มันตรงกับข้างหน้าตรงนี้ชึบตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ โอเค จากนั้นเสาข้างๆตรงนี้นะคะ เราจะวางสูงขึ้น5บล็อก 1 แล้วใช่ไหม 2 3 4 5 แล้วก็ข้างหลัง 2 3 4 5 โอเค ต่อไปเสานี้นะคะ จะสูงจำนวน10บล็อกแล้วก็1แล้วใช่ไหม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสาข้างหน้า3เสานะคะ ก็จะสูงขึ้นอีกเสาละบล็อก ชึบชึบชึบแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เสาตรงนี้นะคะ จะสูงประมาณ7บล็อก 1แล้วใช่ไหม 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ตรงนี้ เท่ากันกับเสานี้เลยค่ะ นี่ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้ออกมานะคะต่อไปก็จะใช้เป็นมัดบริกแบบบันไดนะคะ มาวางกลับหัว นี่ค่ะ บริเวณรอบๆบ้านเลย แล้วก็วางไปให้ทั่วนะคะทุกคน ชึบชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย ก็คือแบบทั้งตัวบ้านเลยนะคะ ต่อไปก็ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมา ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะวางเป็นบันไดขึ้นไป วางเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ข้างๆกันเนี่ยวางเป็นมัดบริกเสริมเข้าไปด้วย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็พื้นข้างในนะคะ เราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้เบรชแบบแปรรูป แล้วก็สามารถวางไปทั้งหมดได้เลยในตอนนี้นะคะ นี่วางไปเลย นี่เสร็จแล้วนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไปเราจะใช้เป็น smooth block cross นะคะ ก็เริ่มจากวางตรงนี้ขึ้นไปค่ะ 1 2 3 4 สูงประมาณ4บล็อก แล้วก็ฝั่งนี้ 1 2 3 4 จากนั้นใช้บันได แล้วก็เว้น1บล็อก แล้วก็บันไดกลับหัวนะคะปึ๊บปึ๊บส่วนตรงนี้ก็วางเชื่อมกัน ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะวางสูงขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเจาะรูตรงนี้ด้วย นี่ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ใส่กระจกนั่นเอง อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ต้องวางเสากันสักนิดนึงนะคะ ก็คือจะอยู่กึ่งกลางนะคะทุกคน ที่ตรงกับตรงนี้แล้วก็ตรงกับตรงนี้นะ ตรงนี้ก็วางขึ้นมาให้มันเท่ากันกับเพื่อน โอเค ได้แบบนี้ต่อไปนะคะ ตรงนี้เราก็ปิดไปทั้งหมดก่อนนะคะ เดี๋ยวแบบถ้าหากมีหน้าต่างตรงไหนแล้วค่อยมาเจาะทีหลังแล้วกันเนาะ ปิดไปก่อน ต่อไปก็ตรงนี้นะคะอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ค่อยปิดก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นภายในบ้านเนาะ ก็ปิดขึ้นมาแค่นี้ก็พอ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราวางด้านหน้ากันก่อนนะคะ บุ๋มก็จะวางเริ่มจากตรงนี้นะคะ สูงขึ้นไป4บล็อก 1 2 3 4 แล้วก็เว้น 1 2 3 4 แล้วก็เว้นนะคะ ก็วางตรงนี้มาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้เลย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นวางบันไดกลับหัวค่ะ นับขึ้นไป2บล็อกบล็อกที่3ก็วาง แล้วก็ปิด นี่แบบนี้เลย แล้วข้างบนตรงนี้นะคะ ก็วางปิดแบบนี้มาได้เลย นี่บุ๋มว่าตรงนี้น่าจะไม่ได้วางนะ น่าจะกะผิดไปนิดนึง เพราะว่ามันน่าจะสูงประมาณแค่3บล็อกเท่านั้นเอง โอเค ต่อไปก็เป็นด้านข้าง เราก็จะเริ่มวางจากขอบกันก่อนนะคะ ก็วางสูงขึ้นไปเลยตรงนี้ แล้วก็วางขึ้นมา ถึงตรงนี้ ถึงตรงนี้ แล้วก็เป็นบันได แล้วก็เว้น1บันไดกับหัว แล้วก็บันไดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ให้มันเป็นเว้น2บล็อก แล้วก็บันไดกับหัว นี่แบบนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยมาแก้ไขกันอีกทีนึงเนาะ แล้วต่อไปมาทำด้านหลังกันนะคะ เราก็จะเริ่มจากวางขอบๆมาก่อน วางสูงขึ้นมา แล้วก็ฝั่งนี้ อ่ะ วางให้มัน อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเสาเราไม่เท่ากัน อ่ะ สูงเท่ากันกับตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้วางเป็นบันได2อัน แล้วก็วางตรงกลางขึ้นมา ชึบ แล้วก็บันได แล้วก็บันไดกับหัว เว้น1บล็อกนะคะ ต่อไปตรงนี้ก็วางเป็นบันได บันได แล้วก็บันไดกับหัวเหมือนกัน นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะออกมา ต่อไปด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็วางสูงขึ้นไปเลย สูงขึ้นไปแบบเกือบสุดละ แล้วก็ตรงนี้ก็วางให้มันเท่ากันกับตรงนู้น แบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นบันไดไปก่อน ส่วนบันไดกับหัวก็ไม่ต้องวาง เอาไว้อย่างนี้ก่อน ต่อไปเป็นด้านข้างฝั่งนี้นะคะ บุ๋มลืมวางไว้เสาหนึ่งก็คือ ตรงที่มันตรงกับตรงนี้นั่นเอง ก็สามารถทุบแล้วก็วางขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็วางเป็นบล็อกคอร์ส ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นบันได ตรงนี้ก็บันไดกับหัว หรือว่าเราจะเว้นแบบ2บล็อกดี แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ปึ๊บ แล้วก็วางเป็นบันไดกับหัวบันไดนี่เรียบร้อยโอเคได้แบบนี้แล้วนะคะต่อไปเรามาทำระเบียงชั้น2กันบุ๋มก็จะเริ่มจากวางเป็นบันไดกับหัวตรงนี้ออกมานะคะใช้เป็นบันไดบล็อกคอร์สนะคะวางตรงนี้กับหัว ปึ๊บปึ๊บถึงตรงนี้เลยนะคะจากนั้นก็วางเป็น slab บล็อกคอร์สนะคะวางตรงนี้ยาวออกมาแค่1บล็อก นี่ก็คือวางออกมา1บล็อกจากนั้นก็ใช้เป็น slab ไม้แมนโกรฟนะคะวางไปแบบนี้เลยก็ปิดข้างด้วย นี่ให้มันได้หน้าตาประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาวางหลังคากันเลยดีกว่าก็จะเริ่มจากหลังคาด้านข้างกันก่อนนะคะเริ่มจากตรงนี้ไปก่อน ปึ๊บวางปิดไปทั้งหมดเลยนะ ชึบ วางไปเรื่อยๆค่ะวางจนสุดข้างบนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะวางแบบนี้ออกมาก่อนถึงตรงนี้แล้วก็วางแบบนี้ นี่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็มันในกับหัว ชึบชึบชึบ ชึบโอเคจากนั้นก็วางยาวๆไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มจะวางแบบข้างหน้าข้างหลังให้เสร็จก่อนนะ นี่ก็จะได้เป็นหลังคาฝั่งแรกออกมาเป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะใช้เป็นบันไดของไม้แมนโกรฟนะคะแต่ว่าตรงนี้ต้องขอแก้นิดนึงก็คือวางสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใช้บล็อกคอร์สแบบ smooth วางตรงนี้ก่อน1 2 3แล้วก็1 2 3ตรงนี้ก็บันไดกับหัวไปโอเคแล้วก็ที่เหลือบันไดกับหัวทั้งหมดเลยนะคะเราอาจจะใช้บล็อกคอร์สแบบ smooth วางตรงนี้ขึ้นมาด้วยนี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เราก็เริ่มใส่บันไดกันเลยดีกว่าชึบชึบแบบนี้ค่ะพอถึงตรงนี้ก็วางเป็น slab นะคะ แล้วก็วางบันได slab บันไดนี่จะได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้บันไดกับหัวไว้ก่อนต่อไปก็จะเป็นฝั่งนี้วางอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็วางบันไดชึบก็บันไดกับหัวจากนั้นวางเป็น slab นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกัน โอเคพอได้แบบนี้ตรงนี้ก็เป็น slab ต่อนี่แบบนี้แล้วก็วางยาวๆมา แล้วก็ตรงกลางนะคะ นี่วางให้เรียบร้อย ก็จะได้หลังคาด้านข้างออกมาหน้าตาประมาณนี้ นี่ ต่อไปเดี๋ยวเรามาวางตรงนี้กันสักนิดนึงบุ๋มจะขอวางเป็น slab นะคะทุกคนนี่วางให้มันแบ่งออกมาแบบนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เพื่อความเก๋นะคะเพื่อมันจะได้แบบไม่ดูเรียบเกินไปต่อไปก็ตรงนี้อาจจะมีหน้าต่างนิดหน่อยนี่เราก็สามารถ วางเป็นแบบนี้ไปแล้วก็มาได้กับหัวแล้วก็วางกระจกเข้าไปก็เสร็จแล้วต่อไปด้านข้างตรงนี้นะคะก็ต้องมีเหมือนกันก็คือวางเป็น slab ตรงนี้มา แล้วก็ด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นบันไดกับหัว บันไดกับหัวแล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยจะเหลือข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็จะวางเป็นบล็อกมาแบบนี้ก่อนปึ๊บแล้วก็วางเป็นบันไดกับหัวตรงนี้ นี่แบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่กระจกทั้งหมดให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กระจกรอบๆบ้าน โอเค แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ข้างหน้า ข้างบน ตรงนี้ก็เป็นกระจกทั้งหมดเหมือนกันนะคะ ตรงไหนยังไม่ได้วางอีกหรือเปล่า ด้านข้างสินะ ชึบชึบ โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่เป็นรั้วกันสักนิดนึง ก็จะใช้เป็นรั้วไม้สปรูซนะคะ เอามาวางตรงนี้ ชึบ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปก็จะเป็นด้านบนนะคะ ก็วางมาเหมือนกันเลย ชึบ นี่ก็จะได้แล้ว แล้วก็ด้านข้าง ตรงนี้ก็ต้องวางขึ้นไปนิดนึง ให้มันดูแบบ ดูมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้มันต้องขยับมาหน่อย โอเค ก็ตรงนี้ แล้วอย่างต่อไปนะคะ บุ๋มก็ได้ใช้เป็น trapdoor นะคะ ซึ่งก็ได้ขอใช้เป็น trapdoor สีฟ้าอันนี้เลย หรือว่าใครอาจจะชอบไม้โอ๊กมากกว่า ก็สามารถใส่เป็น trapdoor ไม้โอ๊กได้นะคะ เราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะทุกคนทึบ อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่บุ๋มรู้สึกว่ามันแบบตัดสีกันดีก็เลยแบบใส่เข้ามาดีกว่า ปึ๊บ เป็นเหมือนประตูเปิดได้นะคะ แล้วก็ข้างหลัง ตรงนี้ไม่ต้องวางนะคะ แล้วก็ตรงนี้ แค่นี้ก็พอ ตรงนี้ไม่ต้องวางเหมือนกันนะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาตกแต่งด้านหน้ากันสักนิดนึง แล้วก็จะใช้เป็นอันนี้ค่ะ composter นะคะ วางห่างออกมาจากตรงนี้1บล็อก ชึบ ชึบ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็วางเป็นบล็อกหญ้าไป หรือว่าบล็อกดินก็ได้นะ ปิดไปตรงนี้ แล้วก็ใช้ trapdoor นะคะ เป็น trapdoor ไม้ spruce วางตรงนี้ไปเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้เราก็จะวางเป็นใบไม้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นใบไม้ที่มันแบบมีดอกนิดนึง มันจะได้ดูน่ารักเนาะ เดี๋ยวตรงนี้วางขอวางให้เต็มก่อน มันจะได้ดูมีดิน แบบนี้ค่ะ นี่ก็มาขึ้นมาสักนิดนึง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวขอตกแต่งด้วยการวางเป็นต้นไผ่สักนิดนึงเนาะ ต้นไผ่วางตรงนี้ ตรงนี้ แล้วข้างๆก็จะเป็นต้นดอกไม้ที่มันสูงๆสักนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็เป็นกระถางดอกไม้นะคะ วางข้างหน้าไปเลย 4 อัน แล้วก็ใส่ดอกไม้ที่มันแบบ ดูจะหายากมั้ง <laughs> ใส่เข้าไปนะคะ อะไรก็ได้ สีเหลือง โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทั่วๆไป เป็นสีธรรมดา ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้วการตกแต่งข้างหน้า ต่อไปเรามาทำชั้น2กันดีกว่า เราก็จะใช้บล็อกไม้เบรชเนี่ยค่ะ ปิดไปทั้งหมดเลยตรงนี้ นี่วางชั้น2ให้เรียบร้อยก่อน ต่อไปทางขึ้นลงของเรานะคะ ก็จะใช้เป็นด้านข้างตรงนี้ นี่เลย ก็จะเริ่มจากใช้เป็นบันไดของบล็อกควอตนะคะ ใช้เป็นแบบ smooth แล้วกัน เริ่มจากตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ก็บันไดกับหัว บันไดวางขึ้นไปเรื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะพอดี ปึ๊บ โอเค แล้วก็อาจจะมีการแบบปิดนิดนึงเนาะ ให้มันดูแบบเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งก็ <laughs> อาจจะเป็นห้องครัวเล็กๆตรงนี้ไปนะคะ หรือไม่ก็เราอาจจะปิดเยอะเกินไปหน่อยแค่นี้ก็ได้นะ ทำเป็นห้องน้ำต่อยังได้เลยทุกคน แต่ว่ายังดีกว่า บุ๋มปิดแค่นี้ไปก่อน ตรงนี้ก็สามารถเดินขึ้นได้ปกติ แล้วก็ใส่เป็นประตู ลืมใส่ประตูได้ยังไงเนี่ย เอาเป็นประตูของไม้คริมสันนะคะ สีแบบดูแบบว่านิดนึง ดูน่ารักนิดนึง โอเคอุ้ยแล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเราปิดมาหน่อยดีกว่า แล้วก็ใส่เป็นบันไดกับหัวไป ทางเข้าห้องน่าจะมีแค่บล็อกเดียวพอ ก็ใส่บันไดไป อ๋อ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ บุ๋มก็จะ ทำเป็นเหมือนหน้าต่างเนาะ นี่กะว่ามันอยู่ตรงกลางอะ <laughs> เดินมาแล้วทุบนับมา 1 2 3 1 2 3 ฝั่งละ3นะคะ แล้วก็ทุบไป ตรงนี้เราก็จะวาง ให้มันเป็นโค้งๆก่อน ตอนวางมันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ นี่ เอ๊ะ หรือว่าเราจะทำอย่างนี้ดี ตรงนี้ก็อย่างนี้ อุ้ยพึ่งนะ ปึ๊บ ให้มันแบบโค้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็โค้งอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะวางอะไรบางอย่าง แต่ก่อนอื่นต้องวางอันนี้มาก่อนยาวๆเลย เอาเป็นกระจกแผ่นออกมาลองก่อน หรือไม่ก็กระจกบล็อกนะคะ บุ๋มขอลองก่อน เพราะว่าตอนที่ทำไปรอบแรกรู้สึกมันยังขัดหูขัดตาอยู่เนาะ ถ้าวางกระจกบล็อกใช่ไหม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งถามว่าได้ไหม มันก็เหมือนจะได้แหละ แต่ว่าถ้าเป็นกระจกแผ่นล่ะ ถ้าเป็นกระจกแผ่น มันก็ต้องอยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ นี่ก็ต้องขยับมาอีก อุ้ยมันได้ทุกคน โอเค ก็วางอันนี้ปิดมา นี่เป็นไง ดูแบบ มีที่ให้รับลมได้อีกหนึ่งที่ ก็โอเคนะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาปักไฟกันสักนิดนึงนะคะ ก็ปักไปชึบชึบชึบ แล้วก็ข้างบน อุ้ยตรงนี้ลืมใส่กระจก แหมพอดีเลย แล้วก็ใส่ประตูข้างล่างตรงนี้ด้วย ชึบ เดี๋ยวขอปักไฟให้ทั่วบ้านก่อนนะคะ ตอนนี้ เหลือหลายที่เลย แล้วก็ข้างบนตรงนี้บุ๋มรู้สึกว่ามันอยากให้มันเป็นสีเดียวกันแฮะ ขอใช้เป็นบล็อกคอยแบบ smooth แล้วกันนะคะ นี่ขอปิดมาแบบนี้ให้มันเป็นโซนของมันไปเลยดีกว่า ก็ข้างบนนี้มันถามว่ามันห้อยได้ไหมมันก็ห้อยได้ แต่ว่ามันรู้สึกแบบ ไม่สุดเนาะ ไม่เต็ม ขอวางให้มันเต็มก่อน จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นฝ้าหลุม ตรงนี้วางไปห้อยไป แล้วก็ตรงกลางอาจจะเป็นไฟสักอย่างหนึ่งอย่างเช่น sea lantern นี่ก็วางได้พอดีแล้วก็เอา trapdoor นะคะมาปิดไว้มันจะได้ไม่ ดูแบบเต็มเกินอ่ะประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้มันได้กับหัวหน่อยไหม <laughs> ขอลองดู ปึ๊บเฮ้ยพอดีโอเค แล้วก็ใส่กระจกกันตกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะ นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นห้องระเบียงห้องระเบียง <laughs> ระเบียง เฮ้ยได้นะ บุ๋มว่าค่อนข้างโอเคเลยต่อไปก็อาจจะเพิ่มพวก ดอกไม้อีกแล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นพวกที่แบบ เรายังไม่ได้ปลูกเนาะนี่เดี๋ยวลองวางดูตรงนี้ข้างหน้านี่ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะทุกคน นี่แหละค่ะก็จะเป็นการสร้างบ้านของเราเดี๋ยวต่อไปนะคะบุ๋มจะให้ดูภาพตอนที่ตกแต่งเสร็จแล้วแล้วกันเนาะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง3 2 1โอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นสภาพบ้านที่เราทำการตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยบุ๋มจะให้ทุกคนดูภายนอกกันก่อนซึ่งภายนอกที่เพิ่มเข้ามาเลยนั่นก็คือจะเป็นปล่องควันค่ะทุกคนนี่ตอนแรกเนี่ยบุ๋มก็ลังเลนะว่าจะใส่มันดีไหมแต่พอลองใส่ดูแล้วรู้สึกว่าบ้านมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นแบบปล่องควันที่ <laughs> โค้งออกมาด้วยนะคะโอเคต่อไปด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตรงนี้เพิ่มเป็นเก้าอี้เข้ามานะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นแบบพวกต้นไม้นะคะทุกคนเพื่อแบบว่ามันจะได้ดูมีสีเขียวมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อไปนะคะก็จะเป็นข้างในข้างในก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะห้องแรกที่เจอก็จะเป็นห้องสำหรับคราฟของแล้วก็เผาของต่างๆนะคะแม้กระทั่งแบบว่าปรุงยาอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะทุกคนก็จะเป็นห้องที่มีแบบว่าเตาผิงด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็นทีวีเป็นทีวีนะคะแล้วก็จะมีที่สำหรับ enchant ของนั่นเองนี่ประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่านี่เดินขึ้นมาเลยค่ะก็ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะมีแค่ชั้นหนังสือเท่านั้นนะเพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆว่าจะตกแต่งออกมาเป็นแนวไหนดีโอเคต่อไปก็จะเป็นห้องนอนไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้ <laughs> บุ๋มรู้สึกแบบคิดเยอะที่สุดแล้วนะคะก็จะมีโต๊ะนะคะเล่นคอมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีโซฟาที่อยู่ตรงกับหน้าต่างด้วยแล้วก็จะเป็นที่นอนตรงนี้ก็จะเป็นแบบมีกระจกส่องตัวเองนะคะแล้วก็จะมีแบบเหมือนตู้เสื้อผ้าเล็กๆตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับห้องนอนของเราต่อไปก็จะเป็นระเบียงก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มค่ะก็เหมือนเดิมโอเคก็โดยคร่าวๆนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการตกแต่งบ้านหลังนี้ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย